สวัสดีครับทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับผม Chef Long กลับมาอีกแล้ววันนี้มาดูกันว่าจะทำอะไรกินกันดี เห็นไหมครับ นี่บวกบวกบวก บวกเหลี่ยมนะครับบวกเหลี่ยม เราหาที่อ่อนๆหน่อยเด้อนะครับ หลังจากปอกเปลือกแล้วแล้วก็หั่นให้มันเป็น เป็นกักแบบนี้นะนะเป็นกักแบบนี้นะครับ ถ้ามันแก่ก็เอาไส้มันออกนี่เอาไส้มันออกนะครับ เอ่อวันนี้เรามาผัดปลานะเนื้อปลา เนื้อปลาอะไรก็ได้ นะครับ เอ่อคลิปเก่าๆผมผมเคยสอนหมักปลาแล้วนะครับก็ไปดูเนาะ แล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีกระเทียมขิง พริกขี้หนูหน่อยนึงหอมแดงหน่อยนึง นะครับ นี่ กุ้งแห้ง กุ้งแห้งปั่น ถ้าไม่ใช้กุ้งแห้งปั่นก็กุ้งแห้งตัวเลยก็ได้จ้า ได้เหมือนกันนะครับ มามาดูกัน การทำ เนาะว่าผัดยังไง เอ่ออย่างแรกนะเรา ทอดกับน้ำมันก่อน แต่ถ้าอยู่บ้านอ่ะไม่ต้องหรอก อ่าไม่ต้องทอดกับน้ำมันแต่วันนี้ผมจะทำแบบว่าคล้ายๆกับอยู่บ้านเนาะไม่ต้องไป ทอดน้ำมันเหมือนตาม โรงแรมตามตามภัตตาคารครับ อ่าจริงๆในเมืองจีนอันนี้ก็ขายดีนะฮะ อันนี้ก็เป็นหมูอาหารที่แบบว่า จริงๆดูแล้วมันบ้านๆแต่ว่า มันทำให้มันเป็นราคาแพงขึ้นก็ได้นะครับอ่า แกะออก เม็ด เนาะเห็นไหมอันนี้ผมเอาเม็ดออกเพราะมันแก่ไปอันนี้อ่อนๆโอเค นะ ตอนนี้เราต้มน้ำร้อน ลวกปลาก่อน ลวกปลาก่อน อ่า หรือไม่เอาเราทำแบบเหมือนบ้านเลยดีกว่า เนาะ เอาทำแบบเหมือนเอ่อ เอ่อคุณทำในบ้านเลย นะครับ อ่าต้มน้ำร้อนก่อนเนาะ ใส่เกลือ เกลือน้ำตาลสักหน่อยหนึ่งก่อนโอเค ลวกนี่ก่อน ลวก ลวกนี่ก่อนโอเค แล้วเอาฝา โอเคพอเราลวกแป๊บนึงพอ นะ อ่ะเดี๋ยวเราล้างกระทะ อ้าวล้างกระทะเนาะ ของผมนะที่นี่ใช้น้ำมันหมูเจียวเองนะครับอ่าเราทำทุกวัน เจียวใหม่ๆเนาะแต่สำหรับ เพื่อนๆมุสลิมก็ไม่ต้องกลัวถ้าคุณมาเขาไม่กินหมูเราก็จะมีน้ำมันพืช เนาะน้ำมันพืชอยู่แล้วอ่าเราแยกออกออกอยู่แล้วนะครับ มา ใส่น้ำมันหมูลงไป ทีนี้เราคั่วเครื่องก่อนเนาะ อ่า น้ำมันใส่เยอะใส่น้อยก็แล้วแต่เรานะจะใส่เท่าไหร่โอเค คั่วให้หอมเนาะ คั่วให้หอม โอเค กุ้งอันนี้ผมบดไว้นะครับถ้าไม่งั้นคุณก็ใส่กุ้งอ่ากุ้งแห้งอ่าเป็นตัวก็ได้ล้างให้สะอาดนะครับอ่ะ ใส่ลงไปผัด ผมน้ำมันน้อยนะครับอ่าหลังจากนั้นเราก็ ใส่น้ำซุปไม่มีน้ำซุปน้ำเปล่าโอเค อ่า ถ้าเราอยากเอา เอาน้ำซุปเยอะเราก็ใส่น้ำเยอะหน่อยน้ำซุปน้อยเราก็ใส่น้ำน้อยนะครับ อ่าทีนี้ อันนี้ เราก็ใส่เนื้อปลา นะครับ อ่าเปิดไฟไว้ก็ได้ นะครับ อ่าใส่เนื้อปลา เพราะว่าคุณใส่ลงไปผัด มันก็จะแตกหมด นะอ่า โอเค ล้างมือ อ้าวทีนี้เปิดไฟ นะ ไปอ่า ประมาณโอ้ ไม่ถึงหนึ่งนาทีประมาณ สักสามสิบวิ สามสิบวิน่าจะสุกแล้วล่ะ ปรุงเดี๋ยวเราปรุงก็ อ่าคนอเนาะ อ่าเกลือหน่อยหนึ่ง น้ำตาลเนาะแล้วแต่จะใส่ไม่ใส่นะอ่าแต่เราจะไม่ใส่น้ำมันหอยอาจจะใส่ซีอิ๊วขาวไว้หน่อยหนึ่ง นะครับอ่าแล้วก็สามสิบวิต้องดูว่าปลาเราอ่ะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่นะอ่า อ่ะ เนาะสามสิบวิแล้ว นี่เห็นไหม อ่าสวยป่ะอ่า อืม เดี๋ยวเป็นน้ำเดี๋ยวไอ้บวบเนี่ยน้ำจะออกนะบวบต้องนิ่มๆถึงอร่อยนะไม่นิ่มไม่อร่อยนะเออเมื่อกี้ผมใส่น้ำซุปมันมีรสชาติแล้วไงอืม แต่ผมก็ลืมบอกว่าแต่ว่าใส่ก็คืออย่างที่บอกแหละนะพนอ พนอเนาะพนอเกลือนะครับน้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ซีอิ๊วขาว สุดท้ายนี่เนาะซีอิ๊วขาว เนี่ยซีอิ๊วขาวเสร็จแล้วก็แป้ง อาหารจีนขาดไม่ได้อยู่แล้วแป้งมันเนาะไม่งั้นก็แป้งข้าวโพดที่บ้านก็ เดี๋ยวนี้ก็มีขายแล้วแป้งมันอ่าฮ่องกงแป้งมันสำปะหลัง นะครับ เอา ถ้าแห้งไปใช่ไหมผมก็ใส่ น้ำเปล่าก็ได้นะน้ำเปล่าอยู่ที่บ้านเนาะ แต่คุณอย่าลืมนะว่าบวกเดี๋ยวมันก็น้ำจะออกอยู่นะ อ่าน้ำจะออกอยู่ นะอ่ะน้ำมันงาหน่อยหนึ่ง เพื่อเพิ่มความหอม ไม่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่ชอบไม่ชอบไม่เป็นไร อ่า อ่ายังมีอย่างหนึ่ง ในต้นหอมนั่นน่ะ เราใส่ต้นหอมเม็ด สวยๆ โอเค อ่า โอเค แล้วก็คนมันหน่อย เนี่ยเนื้อปลาเห็นไหมเนื้อปลาสวยๆอะไรไม่แตก โอเค อืม 你学会了吗หมายความว่าคุณดูแล้วเข้าใจหรือยังคุณเรียนรู้เข้าใจหรือยัง นะบวกผัด เนื้อปลา นะ อืม อาหาร healthy นะ อร่อย อืมหอมน้ำมันงาด้วยโอเคเพื่อนๆอย่าลืมเอาไปทำ นะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ หมดเกลี้ยง ไม่เหลือ นะครับเนี่ย คลุกข้าวกิน อร่อย แบบสบายๆรสชาติเนาะครับอย่าลืมนะครับ